<laughs> ทำหน้าตาไม่ดูก็โดนบังคับไปกินเนาะ มาแล้วค่ะ เช้านี้นะคะ นี่ข้าวก็ประมาณนี้กินหมดเปล่าไม่รู้ จะหมดไหมนะยายข้าวอ่ะ
ไม่หมดหรอก
ไม่หมดลองดู วันนี้มีหล่นปลาเจ้าค่ะทุกคนนี่แล้วก็ต้มส้มปลากา สดน้ำดูสิ ฮะ เนี่ยต้มส้มปลากาทุกคนในตำนาน ยายเขาบอกครูหน่อมชอบกินใช่ไหม เนื้อปลา กินปลาเยอะๆด้วย กินปลาเยอะๆดียายหมอก็บอกให้กินเนื้อปลาเยอะๆ ลองกินปลาเจ้ายังรสชาติเป็นยังไงเนี่ย
ยัง
ยังเหรอเหมือนที่ยายทำไหมรสเดียวกันไหมต้มส้มนี่ผ่านไหมเล่า อร่อยไหม เปรี้ยวเค็มหวานพอดีไหม บอกมาตามตรงนะไม่ต้องยอนะ ลองชิมปลาเจ้าสิ รสชาตินี้มันใช่รสชาติยายไหม อะไรเนี่ย หัวหอม นี่หล่นปลาเจ้านะคะใส่ไข่ปลาด้วย ไข่ปลาหมักเกลือเข้าไว้แล้วก็มาหล่นปนกัน เป็นไงมั่งยายปลาเจ้าอะ
ดี
ดี ดีทุกอย่างเลยเนอะฉันทำเนี่ย ปลานะกินเข้าไปไม่ใช่เขี่ยไปไว้ข้างนั้น กินเนื้อปลาด้วยยาย เนื้อปลานะต้องกินเข้าไปเยอะๆ ให้กินข้าวรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเลยนะเนี่ย
ไม่ค่อยหิวอ่ะ
ไม่ค่อยหิว ทุเรียนก็รออยู่นะจ๊ะ ไม่ค่อยหิวก็ต้องกินนะกินปลาเยอะๆไม่ใช่กินข้าวเปล่าซดน้ำสักหน่อยสิ ซดน้ำต้มเนี่ย กินไม่หมด แข็งใจกินไปอีกหน่อย เดี๋ยวนี้ยายกินข้าวได้น้อยน้อย กับข้าวมันไม่อร่อยเหรอยาย
มันก็อร่อย มันกินไม่ได้เอง
กินไม่ได้เอง
มันไม่ค่อยหิว
กินเอนชัวร์ไปแล้วด้วยอ่ะ แข็งใจกินเข้าไปหน่อย เดี๋ยวจะได้กินยาไง ซดน้ำไป เดี๋ยวจะแกะเนื้อปลาให้อีกหน่อยนะ บีหาก้าง เนื้อปลานะ กินเนื้อปลาด้วย กินเนื้อปลาเยอะๆ บี้ให้แล้ว นั่นเชียวนี่ ต้องอย่างนั้น กินข้าวเปล่าไม่ได้ ต้องกินปลา บีเนื้อปลา กินเข้าไป กินข้าวไม่หมดไม่เป็นไร กินปลาให้หมดที่บี้ให้น่ะ เออ เนื้อปลานี่นะ กินปลาไปเลยเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ ยาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายกินข้าวค่ะ ช่วงนี้ยาย ซดน้ำ โอ้ ซดน้ำร้อนๆ คล่องคอ ต้มส้มปลากานี่ครูหน่อมชอบอะยาย <laughs> ฮะ ยายเคยทำเอาไปให้เขากินเหรอ
ไปสอบไร่ ต้มส้มปลากาไปด้วยอะ
โอ้ ถ้าเมื่อก่อนนี่ไปสอบไร่จะต้องทำกับข้าวไปให้ครูกินเหรอ
อ้าว ทำอาหารแล้ว
เหรอ ได้เลย <laughs> ทำกับข้าว เอากับข้าวไปให้ครูถูกใจยายดอกไม้สอบได้เลยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรพอพี่สามพ่อกูก็ต้ม ให้แม่ต้มต้มผักกาดไว้ค้างคืนด้วยอ่ะ
เหลือ ค่ะ
ไม่มีอะไรปากกาเอาทั้งหัวนั่น
เหลือ
ตักใส่ปิ้นโต
<laughs> ถ้าคุยถึงเรื่องนี้เขามีความสุขเนาะ
คุณหนอมก็ชอบกิน
เหลือเอาท่อนหัวด้วยเหรอ
อืม
ท่อนหัวก็มีนะ <laughs> กินปลานะยายเขี่ยไปว่าจะไหม
ไม่กินอะไรเลยคุณหนอมอ่ะ
เหลือ
อืม
กินก็ต้มส้มปลากายายเนอะ
น้ำปิ้นโตปิ้นโตใหญ่ด้วยอ่ะ
เหลือ
โอ้ชิ้นครึ่งข้างหัว
เหลือ
ตักไปอ่ะ
เออ
<laughs> พ่อกูว่าไม่มีอะไรต้มปากกานั่นเอาไป
เออ
แต่มันไม่มีอะไรจริงๆแม่กูเขาก็เอาต้มปากกาไปจริงๆอะสิ
เหลือ กับอร่อยกันใหญ่เลยปลา
แล้ว
กินปลาด้วยไม่ใช่กินข้าวเปล่า
ต้มค้างคืนไว้ด้วยอ่ะ
เออก็อร่อย
เออ
นี่กระทะนะเดี๋ยวจะต้องเอาว่าค้างคืนไว้ให้กินพรุ่งนี้ชิ้นหนึ่งเนาะ เอาได้ป่ะ
ได้
พรุ่งนี้ต้องกินต้มปลากาอีก ต้องค้างคืนเหมือนคุณหน่อมมั่ง
ต้มส้มมันต้องค้างคืน
เหรอ ลุงนี้ฉันต้มจากกะหวานแต่ก็ดี <laughs> เออ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทักทายทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยายก็จะกินข้าวสายอย่างนี้ทุกวันนี่ก็ยังไม่ค่อยหิวเนี่ยก็ต้องให้ได้เวลาก็ต้องให้กินกันทำไปทำมาก็จะหมดกะมังแล้ว ไม่หิวไม่หิวอ่ะ ป้าเจ้าไม่เห็นกินเลยนะไม่ถูกปากไงก็ไม่รู้เคยชอบอ่ะ ไม่มีผักจิ้มด้วยเนาะยายเนาะ
ผักไม่มี
ผักไม่มี อย่างยายงี้ต้องแตงกวากรอบๆจิ้ม ใช่ไหม <laughs> ยอดอะไรนะยาย ยอดมะกอกอ่อนเนาะป้าเจ้าเนาะหัวปีดิบ นี่ไม่มีอ่ะ ยายก็เลยไม่กินเลยกินก็ต้มส้ม <laughs> ยกกระมังแล้วค่ะ นั่นเชียวทำไปทำมาก็หมดกระมัง ไม่หิวไม่หิวกินไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมแข่งใจกินไปงั้นเองเหรอยาย ฮะ
ก็กินไป
กินไป
หิวไม่หิวมันก็ต้องกิน
หิวไม่หิวก็ต้องกินใช่ไหมใช่ถูกต้อง ยายจะกินข้าวสายอย่างนี้ทุกวันทุกคนเพราะเช้ายายตื่นมาก็ส่วนมากแล้ว ยายก็จะกินกล้วยก่อนเนอะแล้วก็กินไอ้เจ้าเอ็นชัวหนึ่งแก้วไง ก็จะอิ่มอยู่ก็จะทำให้ไม่ค่อยหิวไง ข้าวก็เลยต้องกิน10 โมงอย่างเงี้ยทุกวัน นี่ก็ยังไม่หิวใช่ไหมเนี่ย หมดไปกะมังแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวมาเร็วตั้งใจรับพรกันเร็ว
ให้ทำมาค้าขึ้นนะพ่อคุณให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัลให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปทำอะไรใหญ่ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องมุทองทาให้บุญมั่น